ผมมองว่าเป็นโช้คน้ำมันที่ค่อนข้างถือว่าเบอร์ต้นๆของตลาดบ้านเราเลยนะ สวัสดีครับ ผมตะก้อนะครับจาก S T B Power Review โช้คคลิปนี้นะครับ ผมพาพบกับโช้คเจ้านี้ครับ Suncho นะครับตัว เอส อาร์ เก้าพัน นะครับโช้คที่ปรับได้ เก้า ระดับ และเป็นโช้คน้ำมันล้วนครับ สำหรับ Suncho นะครับเป็นโช้คน้ำมันล้วน ซึ่งใครจะเล่นโช้คน้ำมันนะครับ ผมมองว่าแบรนด์นี้คือเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง และก็ได้รับความนิยมนะครับ จุดเด่นของแบรนด์นี้เลยนะครับ เอาจุดเด่นภายนอกก่อนนะ สีครับเขาจะเป็นสีออกขาวแดงก็คือตัวกระบอกเป็นสีขาวทั้งหน้าทั้งหลังเห็นไหมฮะจะเป็นตัวกระบอกสีขาวทั้งคู่เลย แล้วก็ ตัวยางกันฝุ่นนะครับ จะเป็นสีแดง เป็นโช้คระบบน้ำมันล้วน และอีกอย่างหนึ่งนี่ดูตัวกระบอกมันนะครับ กระบอกเขาใหญ่มากเลยนะ ถ้าเทียบกับโช้คเดิม หรือโช้คแบรนด์อื่นๆที่เป็นโช้คน้ำมันล้วนด้วยกัน ต้องบอกว่า Suncho กระบอกใหญ่มากดูครับ ผมว่ามือผมก็ไม่เล็กนะ นี่ ก็ก็ไม่ลอกครับ ด้านหลังก็เช่นกัน ก็คือกระบอกใหญ่มาก ข้อดีของกระบอกใหญ่คืออะไรรู้ไหมครับ กระบอกใหญ่มันจะทำให้เราอ่ะเริ่มให้ผู้ผลิตนะครับ บรรจุปริมาณน้ำมันอยู่ในระบบได้ค่อนข้างเยอะ เมื่อน้ำมันเยอะ โอกาสที่จะเฟดหรือจะเพี้ยนก็จะน้อยลง ไม่ได้บอกว่าจะไม่เฟดหรือไม่เพี้ยนนะครับ มีโอกาสเพี้ยนได้ แต่มันจะน้อยลงหรือช้าลง บางครั้งเราใช้งานไปอาจจะไม่เจอเลยเพราะว่ายังไม่ถึงระยะหรือถึงเวลาที่มันจะเฟดแค่นั้นเอง แล้วตัวนี้ก็ปรับความนุ่มความแข็งได้เก้าเบอร์ครับ หมุนจากตัวปรับด้านล่างเลยทั้งหน้าและหลังก็ใช้หลักการเดียวกัน หมุน ขวาตามเข็มนาฬิกานะครับ ก็คือหนืดขึ้นหรือแข็งขึ้น หมุนทวนเข็มครับ หรือหมุนซ้ายก็จะนุ่มลง หรือก็มีความ smooth มากขึ้น และอีกจุดเด่นหนึ่งที่ผมมองว่าเขาใส่ใจนะอ่ะมาดูใกล้ๆ เห็นตัวนี้ไหมเอ่ย โดยปกติตัวปรับทั่วไปนะครับ เราจะหมุนด้วยมือเท่านั้น แต่พอดีถ้าเราใช้งานไปจริงๆอ่ะไหนจะฝุ่นไหนจะดินไหนจะน้ำมันทำให้ตัวปรับมันแข็งนี่เขาทำตัวหกเหลี่ยมขึ้นมา เพื่อว่าถ้าเกิดในกรณีที่ฝุ่นเอยโดนน้ำเอยเราสามารถใช้หกเหลี่ยมขันได้โดยตรงเลยครับอ่ามันก็จะทำให้เราปรับได้ง่ายขึ้น ผมว่าหลายคนที่ใช้โช้คปรับได้คงเคยเจอนะครับว่าเฮ้ยมันปรับได้แต่พอใช้ไปนานๆมันปรับไม่ได้เพราะว่ามันแข็งมันตายมันอะไรก็แล้วแต่ อันนี้ก็เป็นอีกจุด detail เล็กๆ ที่เขาใส่มาให้เพื่อให้สามารถปรับและยังใช้งานได้อยู่ในอนาคตครับ แล้วอีกจุดเด่นหนึ่งตัว Suncho นะครับก็มีเขาเรียกว่ามีตัวเลือกไม่ว่าคุณจะโหลดเขาจะมีระยะที่สั้นลง คุณจะยกเขาก็มีระยะที่ยาวขึ้นเพื่อตอบโจทย์การใช้งานของแต่ละคันนะครับ ความที่เป็นโช้คน้ำมันนะครับ เวลาเรากดลงมันก็จะมีการยุบตัวครับ แต่มันจะไม่ดีดคืนเพราะมันเป็นโช้คน้ำมันล้วนไม่เหมือนโช้คแก๊สที่มันจะดีดตัวขึ้นมาได้ ส่วนนี่ครับที่เราปรับเรื่องความหนืดเนี่ยก็คือนี่แหละครับ จะเป็นความหนืดว่าเวลามันคืนตัวเนี่ยมันจะคืนเร็วคืนช้า ก็อยู่ที่ว่าเราปรับละ อันนี้คือจุดเด่นของโช้คน้ำมันแล้วก็ของแบรนด์นี้นะครับ สำหรับในมุมมองของผมนะครับ เกี่ยวกับโช้คตัวนี้นะครับ Suncho ตัวปรับเก้า อ่าผมมองว่าเป็นโช้คน้ำมันที่ค่อนข้างถือว่าเบอร์ต้นๆของตลาดบ้านเราเลยนะ ผมให้เป็นเบอร์ top เลยแหละ เป็นโช้คน้ำมันที่ค่อนข้างดีใช้งานได้ดี เพราะอะไรรู้ไหมครับ ของ Suncho เองนะ สี่ต้นอ่ะอยู่หมื่นกลาง เทียบเท่ากับโช้คแบรนด์อื่นๆ ที่เป็นโช้คแก๊สกึ่งน้ำมันเลย ถ้าเขาไม่ดีจริง หรือคุณภาพไม่ดีจริง ผมว่าขายราคานี้ไม่ได้ และหลายคนที่เคยใช้โช้คน้ำมันนะครับ หรือเคยใช้โช้คแบรนด์นี้ ผมว่าค่อนข้างปลื้มนะ ค่อนข้างนิ่งและใช้งานได้ดี ใครที่งบไม่ได้สูงมากนะครับ และต้องการความนิ่งใช้งานได้ดี ปรับได้ Suncho คืออีกตัวเลือกหนึ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจ และทาง S T B Power เราก็มีให้บริการเช่นกันครับ ในทุกๆรุ่นเลย พูดง่ายๆว่าถ้าคุณใช้รถรุ่นไหน Suncho ก็ค่อนข้างจะครอบคลุม บางครั้งนี่ครอบคลุมมากกว่ารุ่นอื่นนะ ล่าสุดผมถามไปเป็นนิสสันเทอร่าบางแบรนด์ไม่ทำนะครับ แต่ Suncho ทำให้ ใครใช้รถรุ่นไหนๆนะครับ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถทักเราได้ทุกช่องทางเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Line เอ่อ TikTok นะครับ YouTube หรือแม้จะโทรเข้ามาได้เลยเช่นกันสำหรับวันนี้ก็ เพียงแค่นี้ครับ คลิปหน้าจะเป็นโช้คตัวไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณครับ